วิ่งวันสองพันที่หกตัว
สายดูกองเชียร์แล้วเชียร์มันจริงๆโดดน้ำเชียร์กันเลย
ถามหาสิ่งที่เป็นแน่จอถอนไม่ได้ตัวเจ้าปูเจ้าปู
ไม่แน่นะ ไม่แน่นะ
โคตรโคตรโคตร
ไม่แน่นะเจ้าปู ไม่แน่นะแต่เจ้าปู
เอาเลยเฮ้ยมาแล้วก็เข้า
เส้นชัย
กองเชียร์เชียร์มันจริงโดดอีกแล้ว
ตีหนีเว้ยตีหนีเว้ยห้าสิบเมตรสุดท้ายแปดสิบเมตรที่การเป็นสองแรงแรงแรงทันไม่ทันทันไม่ทันเอาทันไม่ทันทันไม่ทันเอาทันไม่ทันแล้วก็ร่วงเข้า
กองเชียร์มิ่งขวัญเชียร์มันอีกแล้ว โดดน้ำเชียร์กันเลย เมื่อกี้ตอนรอบคัดเลือกก็ชนะ
ว้าแล้วอันโรเมนติกมิ่งขวัญต้องมาลงรถน้ำแดงเริ่มหนีแล้วเว้ยหนีไกลสบายใจแล้วแต่ไม่ลาไปไม่ลาไปบอกว่าไหนไหนมันนำระเบิดระเบิดเลยเจ้าปูเหล็กไหลระเบิดระเบิดได้เราก็ตามแล้วถึงจะตามสู้เต็มเต็มมิ่งขวัญต้องมาหกรองน้ำแดงโอ้โหเริ่มหนียาวออกมาแล้วหนียาวแล้วเจ้าปูเหล็กไหลบอกว่ายาวได้ยาวไปมิ่งขวัญต้องมันจะดึงสโตรเดียวสโตรเดียวเหลือยี่สิบเมตรใกล้ๆจะเข้าเส้นชัยแล้วมิ่งขวัญต้องมันบอกว่าสบายสบายแล้วแล้วก็ไหล
เอาให้ดูกองเชียร์
ไหล เข้า เส้น ชัย
ประเภทเรือท้องถิ่น ระหว่างเรือมิ่งขวัญ สองพันสิบหก จากบ้านขนวนในร่องน้ำแดง กับเรือเจ้าปู่เหล็กไหลจากบ้านหนองบัวเงินในร่องน้ำน้ำเงิน ผลการแข่งขัน เรือมิ่งขวัญ สองพันสิบหก ในร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ครับ ตึงยาวตึงยาวพอใจเราว่าอย่างไรพอใจเราว่าไงตีแล้วตีแล้วมิ่งขวัญมิ่งขวัญมิ่งขวัญรวด
กองเชียร์ดูกองเชียร์
เข้า
ดูกองเชียร์มิ่งขวัญน้ำมันดี
เส้น ชัย
มันดึงหน้าดูเลยนะไม่ยอมไปนะ
ขอใช้เขาไว้ที่เข้ามาเอาละพี่ขวัญสองพันสิบหกเริ่มหนีแล้วพี่ขวัญสองพันสิบหกน้องน้ำแดงหนีขยับเต็มที่ขอเต็มเต็มหน่อยลูกพี่อัดเข้ามาแล้วพี่ขวัญสองพันสิบหกขอใช้เขาปีเข้ามาแล้ว
กองเชียร์มิ่งขวัญโดดน้ำเชียร์อีกแล้ว โดดน้ำเชียร์อีกแล้ว
แล้วมิ่งขวัญสองพันสิบเอ็ดเที่ยวนี้ดูเหมือนบอกว่าได้สบายใจแล้วเว้ย
นำสบายสบาย
ได้สบายใจเว้ยเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงเรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงมิ่งขวัญก็พอใจเผาพอใจเผาว่ายังไงมิ่งขวัญจูงลากแล้วก็หิ้ว
กองเชียร์โดดน้ำเชียร์
นี่เอาละครับเจ้าปูแทนไล่วิ่งเข้ามาพระรามแพรสอนโต้ทับโต้ทับโต้ต้น
ไทยกับกัมพูชาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อเช้านี้กัมพูชาชนะ อันนี้มาชิงกันถ้ากัมพูชาชนะอีกรอบก็ชนะไปเลย
ลื่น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 พระรามแพรสอนลื่นเลย
ถ้าไทยชนะต้องไปแข่งครั้งที่สาม
โมโห โมโห ยว่าแล้วเจ้าปู่คุณแผนว่ายังไงพระพระเรียมแสดงสอนดูเหมือนสบายใจเฉิบเลยยืนพายเทียบไม่ได้ท่านผู้ชมที่เคารพครับดูดูเหมือนว่าเจ้าปู่
กัมพูชานำมา กัมพูชาน
เสียเปรียบว่าหัวยาวเลย
นี่ตกใจแล้วตกใจแล้วพระเรียมแสดงสอนดึงยาวจ้วงยาว
หัวก็สั้นก็ไปไกล
ำกัมพูชานำเยอะเลย
ขึ้นจะขึ้นขึ้นจะขึ้นแล้วปู่คุณแผนว่ายังไง
โอ้
แล้วเจ้าปู่คุณแผนบอกว่าตกกระจายอีกแล้วตกกระจายอีกแล้วโดนว่าไม่รู้เขาพาย
เออ
ก็สู้กัมพูชาไม่ได้เป็นว่ากัมพูชาก็ชนะไปทั้งสองรอบทั้งเช้าทั้งบ่าย
กันยังไงเขาพายกันยังไงจะพายกันอย่างเดียวแล้วจะเดินว่าแล้วเรือจังหวะดีดอนมีชัยกระโดด
วัว เข้า
หยุด
ทีมพิเศษปิดท้ายรายการ
โอ้โหสุภาพบุรุษแม่เนื้ออ่อนอยู่ร่องน้ำแดงคิดถูกแล้วพี่เออถ้าให้เขาชนะนะเราจะเดินเข้าบ้านอย่างสบาย
ทีมผู้หญิงกับทีมผู้ชาย ผู้หญิงนำผู้หญิงนำขาดเลย
แม่เนื้ออ่อนโชว์หน่อย แม่เนื้ออ่อนโชว์
เพราะผู้ชายถ้าผู้ชายชนะผู้หญิงขู่ว่าจะไม่ให้เข้าบ้าน
โชว์ ลุก ลุกเอาผู้ชายผู้ชายโชว์เอาเอาแล้วก็
ผู้หญิงชนะ
เข้า เส้นชัย